ในประเทศไทย ถ้าคุณทำเงินหล่นบนพื้น ไม่มีใครรีบวิ่งไปขโมยมัน หรือถ้าคุณเอาออกมาโบกไปมา ก็ไม่มีใครจะขโมยอะไรจากคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม พวกเขาจะคืนมันให้คุณ พบกับวาดิม เขาเคยเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในยูเครน ต่อมาทุกอย่างหายไปแล้วย้ายมาประเทศไทยและสร้างชีวิตใหม่ วันนี้เขากำลังพัฒนาเมืองเล็กๆ มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท ในภูเก็ต เราพบกันที่คอนโดแห่งหนึ่งของเขา ซึ่งเขาเล่าว่าทำไมเขาถึงเชื่อว่าเสรีภาพที่แท้จริงมีอยู่แค่ในประเทศไทย ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดที่ชาวต่างชาติมีเกี่ยวกับประเทศนี้ และวิธีการสร้างเพื่อนคนไทยที่แท้จริง แม็กซ์ เชอร์นอฟ ยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน แม็กซ์ได้พบปะพูดคุยกับชาวต่างชาติมากมาย โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเอเชีย แม็กซ์ได้เริ่มถามวดิมว่า คุณมีเพื่อนคนไทยใช่ไหมครับวดิมตอบว่า แน่นอนครับ แน่นอน แม็กซ์ได้ขอให้วดิมยกตัวอย่างใครสักคนได้ไหม เช่น คนเหล่านี้ทำอะไร และในสถานการณ์ไหนที่คุณได้พบได้เจอเขาวดิมได้ตอบว่า ผมมีเพื่อนแบบนั้น ผมยังเรียกเขาว่าน้องชาย เพื่อนสนิทของผม คุณก้อง ผมรู้จักเขามานานกว่า 10 ปี ทันทีที่ผมมาถึงประเทศไทย เราก็พบกันและเริ่มเป็นเพื่อนกัน เขาเป็นทนายความ เขาช่วยผมตั้งบริษัท เห็นหุ้นส่วนของผม หุ้นส่วนคนไทยในบริษัทคนไทยของผม และเรายังคงเป็นเพื่อนกัน และผมเชื่อใจเขามากในทุกระดับของจำนวนเงิน บริษัท หุ้น ทุกอย่างเลยครับ ไว้ใจได้หมดเลย แม็กซ์ได้ถามถึงจำนวนเงินสูงสุด ที่วดิมเคยโอนผ่านเขา เพื่อวัดระดับความไว้วางใจ วนได้ตอบว่า คือมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ โดยไม่มีเอกสารอะไรเลย และผ่านบัญชีของบริษัทที่เขาทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ซึ่งเขาสามารถพูดได้ว่านี่เป็นของฉัน และทุกอย่าง และผมมีการทำธุรกรรมเงินสด ที่มีคนนำเงินสดมามากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ในครั้งเดียว โดยรวมแล้ว บริษัท ตัวอย่างเช่น หุ้นในบริษัทที่เขาสามารถโอนได้อย่างง่ายดาย นั่นคือหลายสิบล้านดอลลาร์วดิมได้เล่าต่อว่า คนไทยเขามีวัฒนธรรมที่แม้ว่า ผมจะถามเขา ตามทฤษฎีแล้ว ผมจะไม่ถาม ผมไม่ต้องการสิ่งนั้น แต่ผมแค่รู้ว่าเมื่อเราพูดคุยเรื่องต่างๆ เช่น การทำบางสิ่งบางอย่างกับคู่แข่ง การกลั่นแกล้งทางธุรกิจใช่ไหม แต่เขาจะไม่ทำ แม็กซ์ได้ถามว่าทำไม วดิมได้ตอบว่า เพราะสำหรับเขา โดยเฉพาะมันเกี่ยวกับปรัชญาของพระพุทธศาสนา และกรรมส่วนตัว เขาจะไม่ทำให้กรรมของเขาด่างพร้อย เพียงเพื่อทำสิ่งไม่ดีกับใคร วาดิมได้เล่าต่อว่า ในเมืองไทยก็มีพวกสแกมเมอร์ เช่นเดียวกับในทุกประเทศ แต่ถ้าเราพูดถึงคนปกติ พวกเขาจะไม่ทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่น พวกเขาถือสามารถกับเรื่องพวกนี้ แม้แต่เรื่องราวที่รู้จักกันทั่วโลกก็เกี่ยวกับความอดทนของคนไทยที่ว่า ในประเทศไทยมีกระเทยจำนวนมาก มีผู้ที่มีรสนิยมทางเพศที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม LGBT เกย์ เลสเบี้ยน คนเหล่านี้ทุกคนรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ที่นี่ แม็กซ์สงสัยว่าเพราะอะไร วาดิมตอบว่า เพราะคนไทยไม่สนใจพวกเขา การแสดงออกของบุคคลในรูปแบบใดก็ตาม ถือเป็นเรื่องส่วนตัว อิสระ ทำไมฉันต้องไปยุ่งกับพวกเขาด้วย คนไทยมีทัศนคติที่อดทน มีคนต่างชาติมากมายอยู่ที่นี่ ชาวรัสเซีย ชาวยูเครน ชาวอิสราเอล ชาวปาเลสไตน์ มันเหมือนกับว่าพวกเขาไม่สนใจเลย ที่นี่มีโบสถ์ทุกแห่งที่ผมรู้จัก มีโบสถ์ออร์โธดอกซ์ คาทอลิก พุทธ มุสลิม อะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แม้แต่วัดของพวกนอกศาสนา ที่นี่คุณสามารถพบกับการแสดงออกได้ทุกรูปแบบ มันเป็นอะไรที่น่ายินดีมากครับที่จะอยู่ที่นี่ ผมสามารถพูดได้เลยว่า มันเป็นโชคของผมแค่ไหน ผมได้มาที่นี่พร้อมกับพ่อแม่ครอบครัว ลูกสาว ภรรยา และเพื่อนของผมหลายคนเคยมาที่นี่ และมันน่ายินดีมาก ที่ได้มาอยู่ที่นี่ วาดิมได้พูดต่อว่า ในภูเก็ตมีนักท่องเที่ยว 12 ล้านคนต่อปี นั่นคือสิ่งที่คาดการไว้ในปีนี้ และจำนวนนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากทั่วทุกมุมโลก กรุงเทพเมื่อปีที่แล้ว ผมคิดว่าเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลก เหมือนกับว่าแซงหน้าปารีส หรือบางประเทศที่คุณอาจคิดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่า วาดิมได้ถามแม็กซ์บ้างว่าคุณเคยไปถนนบางลาหรือเปล่า แม็กซ์บอกว่าไม่เคยไป วาดิมบอกว่าที่นั่นมีถนนสำหรับการบันเทิงยามค่ำคืนที่ผู้คนมาดื่ม พักผ่อน สำหรับนักท่องเที่ยว ชีวิตกลางคืน แต่คนท้องถิ่นไม่ได้อาศัยอยู่ณที่นั่นหรือไปที่นั่นเลย ผมไปที่นั่นก็ต่อเมื่อมีเพื่อนของผมมา และถามว่าเราจะไปดูอะไรที่นี่ได้บ้าง อย่างเช่นประสบการณ์แปลกๆ แต่จริงๆแล้ว คนในพื้นที่ถ้าพวกเขาอยู่ที่นั่น ก็เพราะพวกเขาทำงานที่นั่น เพราะพวกเขาหารายได้จากนักท่องเที่ยวที่ใช้จ่าย ถ้าคนคนหนึ่งซื้อแพ็กเกจทัวร์และมาที่ป่าตอง ซึ่งเป็นเมืององยามค่ำคืนที่มีประชากรหนาแน่นที่สุด มีผับ คลับ และสิ่งอื่นๆอีกมากมายอาศัยอยู่ที่นั่น1 สัปดาห์ แล้วก็เห็นเพียงแค่ความวุ่นวายและชีวิตกลางคืน บางคนก็จะคิดว่านี่เป็นทั้งหมดของประเทศไทย แต่ถ้าคุณจะไปที่ไหนสักแห่งนอกเมืองนี้ และมองด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป คุณก็จะได้เห็นประเทศไทยในมุมอื่นที่แตกต่างออกไปเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆ แล้วในสิงคโปร์ไม่มีมุมมืดเหล่านั้นหรือ แน่นอนว่ามีอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย ที่ไหนสักแห่งก็เหมือนกันไม่ว่า ในลอนดอน หรือนิวยอร์ก หรือที่อื่นใด แม้แต่ในป่าตอง ผมอยู่ที่นั่นกับเพื่อนชาวสิงคโปร์ของผมเมื่อวานซืนเขามา1 วัน เขาไม่ได้มาภูเก็ตนานแล้ว ผมก็เลยพาเขาเที่ยวเล็กน้อย และเขาเดินทางมาหลายเมืองทั่วโลกแล้ว เขาบอกว่าไม่มีอันตรายอะไรเลยแม้แต่ในป่าตอง แม้แต่ในถนนบางลา ผมคิดว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับกรรม และโดยพื้นฐานแล้ว แม้ในสถานที่ที่วุ่นวายเช่นนี้ คุณก็ไม่รู้สึกว่าทุกคนที่นี่ต้องการที่จะเอาอะไรจากคุณ พวกเขาไม่ได้หลอกลวงคุณ มันเจ๋งจริงๆ ความรู้สึกปลอดภัยนั้นยอดเยี่ยมมากในประเทศไทย ผมชอบมันมาก ตลอด 12 ปีที่ผ่านมา ผมผ่อนคลายกับความปลอดภัยนี้มาก จนไม่สามารถพูดออกอากาศได้ ตลอด 12 ปีที่ผ่านมา ไม่เห็นแม้แต่เหตุการณ์เดียว ที่มีใครโดนขโมยกระเป๋าสตางค์ ไม่ว่าคุณจะทิ้งไว้ที่ไหน พวกเขาจะคืนให้คุณเสมอ วาดิมได้เล่าว่า มีกรณีหนึ่งที่มีคนพม่าถูกจับว่าบุกรุกบ้านและขโมยของ แต่มันหายากมาก และแม้ว่าผมจะรู้เรื่องนี้ มันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก เกี่ยวกับใครบางคนถูกขโมยของหรือใครบางคนถูกยิง ถูกแทง การทะเลาะวิวาทขณะมึนเมา เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นแต่เป็นข้อยกเว้นและหายากมากๆ เช่นเดียวกันกับในบังลา ถ้าคุณทำเงินหล่นบนพื้น ไม่มีใครรีบวิ่งไปขโมยมันหรือถ้าคุณเอาออกมาโบกไปมา ไม่มีใครจะขโมยอะไรจากคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม พวกเขาจะคืนให้คุณ หรือถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์และรถที่คุณขี่น้ำมันหมด หรืออะไรแบบนั้น ภายใน 5 นาที จะมีคนหยุดเพื่อช่วยคุณแน่นอน อย่างไม่เห็นแก่ตัวเลย ไม่ว่าจะในรถยนต์ และมอเตอร์ไซค์ใครบางคนจะพยายามช่วยคุณอย่างแน่นอน ในทุกวิถีทางที่พวกเขาทำได้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นทั้งทัศนคติและอื่นๆ อีกมากมาย รวมถึงความปลอดภัยด้วย ผมไม่นึกไม่ออกจริงๆ ว่ามีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง แม็กซ์ได้ถามวาดิมเกี่ยวกับเรื่องความรักอิสระของคนไทย แม็กซ์พูดว่าเมืองไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมของใครมาก่อน สิ่งนี้ส่งผลอย่างไร วาดิมได้บอกว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ เป็นรหัสทางวัฒนธรรมของคนไทยเลย คนไทยให้ความสำคัญกับอิสระและความเป็นเอกราชของตัวเองมาก แม็กซ์ได้ถามถึงวิธีการทำงานกับคนไทย วาดิมได้ตอบว่า สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือ ห้ามตะโกนหรือขึ้นเสียงกับคนไทย วาดิมได้เปรียบเทียบสไตล์ยุโรป อเมริกา หรือซิสพวกรัสเซียว่า คุณก็รู้เหมือนแบบว่า ฉันเป็นเจ้านาย ฉันบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไม่คุณทำไม่ได้ พวกเขาจะนิ่งไป และถ้าเป็นคนอย่างบริกรหรือผู้จัดการสำนักงาน เขาจะตกใจและมีโอกาสสูงที่เขาจะไม่มาทำงานเลยในวันพรุ่งนี้ โดยไม่บอกกล่าวอะไรเลย เป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะปฏิเสธ และคุณไม่สามารถตะโกนใส่พวกเขาได้ ดังนั้นอย่าตะโกน แค่ปฏิบัติต่อผู้คนอย่างมีมนุษยธรรม แล้วผู้คนก็จะปฏิบัติต่อคุณอย่างมีมนุษยธรรมด้วย วาดิมได้พูดต่อว่า ผมมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่า การสันนิษฐานความบริสุทธิ์ เมื่อผมเจอใครสักคน ผมไม่ได้สร้างความสัมพันธ์กับพวกเขา โดยอ้างอิงจากประสบการณ์เชิงลบของผมกับคนอื่น ผมจะรู้สึกประทับใจเหมือนกับอดีตหุ้นส่วนคนหนึ่งของผม เขาบอกว่าคุณจะหลงใหลในผู้คน ผมก็บอกเขาตามตรงว่า ใช่ครับผมหลงใหล มันเป็นความจริง แต่ผมก็อาจจะผิดหวังในผู้คนได้ในภายหลังเมื่อเราไปคนละทาง ถ้าคุณถามผมว่าหนังสือเล่มไหนที่เปลี่ยนชีวิตผม ก็ไม่ใช่แค่เล่มเดียว มีหลายเล่ม แต่หนึ่งในนั้นเปลี่ยนทัศนคติของผมต่อผู้คนชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง และประสบการณ์จริงๆ นั่นคือ Reality Transurfing โดยวาดิมซีเลน ซึ่งมีหนังสือทั้งเล่มที่บอกว่าจงเป็นตัวของตัวเอง และปล่อยให้ผู้อื่นเป็นผู้อื่น วลีนี้พูดได้ด้วยตัวเอง และผมคิดว่าสิ่งนี้ก็เชื่อมโยงกับที่นี่หรือกับประเทศไทยด้วย เมื่อผมได้อาศัยอยู่ที่นี่สักพัก ผมสามารถพูดได้ว่า เมืองไทยทำให้ผมสามารถกินดีอยู่ดีได้ ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่นี่ ประเทศไทยสร้างแรงบันดาลใจให้ผมมาก ด้วยวัฒนธรรมพุทธศาสนา และทัศนคติที่อดทนต่อการแสดงออกของผู้คนทุกรูปแบบ ปล่อยให้ตัวเองเป็นตัวของตัวเอง และปล่อยให้ผู้อื่นเป็นผู้อื่น สิ่งนี้แสดงออกอย่างชัดเจนมากในประเทศไทย แม็กซ์ได้พูดว่าชาวต่างชาติชอบที่นี่มากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองแห่ง โดยทั่วไปแล้วหลายคนชอบชาวอเมริกัน ออสเตรเลีย และยุโรป ล้วนชอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ที่ชอบมากที่สุดคือบาหลีและประเทศไทย สองแห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ดึงดูดผู้คนมากที่สุด ทำไมประเทศไทยถึงดีกว่าบาหลี วาดิมได้ตอบว่า ตอนที่ผมอยู่ที่บาหลี ผมคิดว่าบุคลิกภาพของคนแตกต่างกัน ผมเคยไปบาหลี และคนที่นั่นมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันที่นี่ ยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน คุณขับรถมาหยุดที่ไฟแดง แล้วคุณมัวแต่เล่นโทรศัพท์จนไฟเขียว แล้วคุณก็มัวแต่เล่นจนไฟแดงอีกครั้งใช่ไหม ที่นี่ในภูเก็ตไม่มีใครบีบแตรใส่คุณหรอก อาจจะเมื่อถึงเวลาจริงๆ พวกเขาจะบีบแตรเบาๆเหมือน โอเคไปได้แล้ว มันถือเป็นการดูถูกด้วยซ้ำ ใช่ที่นี่ไม่นิยมบีบแตรหรือเร่งเร้าใคร ถ้าคุณยุ่งก็ไม่เป็นไร เราจะรอ ในอินโดนีเซีย พวกเขาบีบแตรกันทั้งวันเลย ที่นั่นคุณลองหยุดดูสิแม้แต่ตอนที่ไฟกำลังจะเขียว พวกเขาก็ยังแบบ มาเลย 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 ติดติด นั่นคือสิ่งที่คุณสังเกตเห็นได้ทันทีบนท้องถนน ทัศนคติแบบนี้ คุณก็รู้แล้วในการพูด ถ้าเป็นคนไทยพวกเขาจะแบบ คุณก็รู้ทุกคนสุภาพและอ่อนโยนมาก แล้วภาษาของพวกเขา ผมจะบอกว่า ผมน่าจะเปรียบเทียบกับภาษาสเปน ในภาษาสเปนมันมีแรงกระตุ้นมากกว่า แสดงออกมากกว่า ผมคิดว่าพวกเขา คนอินโดนีเซีย หุนหันพลันแล่นกว่ามาก เมื่อคุณรู้จักพวกเขามากขึ้น ความหุนหันพลันแล่นนี้ก็แสดงออกมาในความรักที่มีต่อเกาะของพวกเขา พวกเขารักมันมาก ใช่และแสดงอารมณ์เหล่านี้ในความรักนี้ ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลที่พวกเขาอาจมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อชาวต่างชาติจากคนในท้องถิ่นเล็กน้อย เพราะพวกเขารักและห่วงใยเกาะของพวกเขามาก วาดิมได้พูดต่อว่า แล้วความแตกต่างที่สำคัญจริงๆ คือโครงสร้างพื้นฐาน นั่นคือโครงสร้างพื้นฐานของเกาะบาหลีกับที่นี่ ที่นั่นมีถนนแคบๆเล็กๆ จำนวนนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้น โครงสร้างพื้นฐานก็ยังไม่ตามทันจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น แต่ที่นี่พัฒนาไปเร็วกว่าบาหลีมาก ผมหมายถึงแค่ช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ ผมได้เห็นอุโมงค์เปิด 6 แห่งด้วยตัวเอง มีถนนที่ขยายใหม่หลายพันกิโลเมตร สนามบินใหม่ในปี 2016 ซึ่งสามารถรองรับการจราจรของผู้โดยสารทั้งหมดนี้ได้แล้ว แต่ก็ยังมีห้างสรรพสินค้าใหม่ๆ โดยทั่วไปแล้วมีโครงการโครงสร้างพื้นฐานมากมายที่พวกเขาพัฒนา และที่นี่สะดวกสบายกว่า ถ้าพูดถึงความแตกต่างแล้ว โดยส่วนตัวแล้ว ผมรู้สึกสบายใจที่นี่มากกว่า คือคุณไม่ต้องใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงกับการจราจรติดขัด ถึงแม้ขี่มอเตอร์ไซค์ที่นั่นก็ตาม แม็กซ์ ถามว่าคุณคิดว่าภูเก็ตจะแออัดเหมือนบาหลีในอีก 5 ปีข้างหน้าไหม วาดิมตอบว่า ผมคิดว่าโครงสร้างพื้นฐานกำลังประสบปัญหา แต่ผมชอบที่ทางการที่นี่ตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ผมได้พบกับผู้ว่าราชการจังหวัดที่ร้านอาหารของเราในยังเด่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และท่านบอกว่าวันนี้เองผมได้ลงนามในทางหลวงที่มีอุโมงค์ขนาดใหญ่ จากสนามบินจะตรงไปยังป่าตอง เช่นบางแห่งใต้ภูเขา พร้อมอุโมงค์บางแห่ง และค่าใช้จ่ายคือ 1.6 แสนล้านบาท นั่นคือ 5,000 ล้านดอลลาร์ การก่อสร้างจะเป็นทางหลวงเก็บค่าผ่านทางในภูเก็ต ใช่จากนั้น เช่นมีรถไฟฟ้าลอยฟ้า พวกเขากำลังพิจารณามานานแล้ว พวกเขาได้หยุดโครงการไว้ชั่วคราว และตอนนี้พวกเขาก็ได้กลับมาเริ่มอีกครั้ง มันคือรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลที่จะวิ่งไปทั่วเกาะ ผมหมายถึงพวกเขากำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา จากนั้นสนามบินแห่งใหม่สำหรับผู้โดยสาร 40 ล้านคน ได้ถูกวางแผน ออกแบบ และเริ่มการก่อสร้างแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะวางแผนที่จะเปิดดำเนินการในปี 2030 แม็กซ์ได้ถามว่าทำไมภูเก็ตถึงพิเศษ วาดิมอธิบายว่าภูเก็ตเป็นเหมือนประเทศหนึ่งในประเทศไทย เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด และเป็นภูมิภาคที่ร่ำรวยที่สุดรองจากกรุงเทพ เนื่องจากมีชายหาดระดับโลกที่สวยงาม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น เกาะสิมิลัน และเกาะพีพี นอกจากนี้ยังมีปัจจัยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว การผสมผสานระหว่างธรรมชาติชายหาด จิตใจแบบไทย ความบันเทิงแบบไทย และการที่กฎหมายอนุญาตบางสิ่ง เช่นการทำให้กัญชาถูกกฎหมาย ล้วนดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และเขามองเห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในด้านความสะดวกสบายและคุณภาพชีวิต ภูเก็ตเป็นสถานที่ที่สะดวกสบายในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะสำหรับคนทำงานด้านไอที เนื่องจากความเร็วอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วติดอันดับโลก นอกจากนี้ยังเป็นเกาะที่เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ด้วยสะพาน คุณไม่ต้องการเรือเฟอร์รี่ คุณอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่แค่ 20 นาที สำหรับการเดินทางโดยรถ ทำให้เดินทางสะดวก ขนาดของประเทศไทย และการบริการ ประเทศไทยมีขนาดใหญ่มาก เกือบ 2,000 กิโลเมตร จากใต้จรดเหนือ มีประชากร 65 ล้านคน และติดอันดับ 5 ของโลก ในด้านการบริการทางการแพทย์ การศึกษาในภูเก็ต ภูเก็ตมีโรงเรียนนานาชาติที่มีคุณภาพสูงถึง 15 แห่ง รวมถึงโรงเรียนเคมบริดจ์และโรงเรียนแบบอังกฤษ โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น สระว่ายน้ำ สนามฟุตบอล ลูกชายของผมก็เรียนสกีกับเครื่องจำลองสกีที่นี่ ค่าเรียนอยู่ในช่วงที่สมเหตุสมผลสำหรับโรงเรียนนานาชาติ แม็กซ์ได้ถามถึงวันที่วาดิมคิดว่ามีความสุขที่สุดในประเทศไทย วาดิมเล่าว่าวันที่มีความสุขที่สุดของเขาในประเทศไทยคือ วันแต่งงานกับภรรยาที่จัดขึ้นที่เกาะสมุย โดยมีแขกกว่า 100 คนบินมาจากทั่วโลก นอกจากนี้วันที่มีความสุขอื่นๆ คือวันที่เขาตัดสินใจเข้าสู่การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และวันเกิดของลูกๆและหลานชาย แม็กซ์ได้ถามเรื่องความหมายของชีวิตสำหรับวาดิม ทางด้านวาดิมบอกว่า ความหมายของชีวิตคือ การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆทั้ง 8 คน วาดิมบอกว่า เขามุ่งมั่นที่จะสร้างบริการที่เอาใจใส่สำหรับ ผู้ที่อาศัยอยู่ในโครงการ เช่นอาหารที่ดี การดูแลรักษาความสะอาด การจัดการการเข้าออก และการดูแลเด็กๆ วาดิม เชื่อว่าการบริการผู้คน และการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนเป็นพันธกิจที่น่าทึ่ง เขายกตัวอย่างโรงแรมในญี่ปุ่น ที่มีอายุ 1,300 ปี ซึ่งเป็นธุรกิจที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น โดยเน้นการบริการผู้คน เขาต้องการสร้างธุรกิจโรงแรมที่สามารถอยู่รอดได้นานหลายร้อยปีเช่นเดียวกันกับโรงแรมในญี่ปุ่น หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ